วันนี้แบบได้มาร่วมงานกับได้มาเดินเปิด EMSPHERE ด้วยแล้วรู้สึกว่าหูเป็นห้างที่น่าเดินมาก
ครับ
มีอะไรสิ่งหลายอย่าง ซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องไว้ว่างๆจะมาเดินสำรวจ
อ่า
ไกลแค่ไหนก็สู้เนาะพรมแดงวันนี้
ใช่
ผมแดงวันนี้สู้
วันนี้มันมีคนใน Twitter ใน X เขาแซวว่าเหมือนพวกเรามาเดินทางไกล
ครับ
หลายคนแซวว่าเป็นพรมแดงหรือเดินทางไกล
พรมแดงมาราธอน
ใช่ครับ
เออ
แต่ว่าไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยหน้าออฟโรดไม่เหนื่อยเลยเหงื่อ
ไม่เหนื่อยสนุก enjoy ครับเหมือนออกกำลังกายครับ
นี่เดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวสองคนจะไปเริ่มต้นเดินใหม่อีกรอบนะ
ได้ผม
เมื่อกี้เก็บภาพไม่ทันเมื่อกี้วิ่งไม่ทัน
ยังไม่ทัน
เดี๋ยวผมวิ่งกลับมาด้วยเอ
เออทำด้วยนะ
อได้
เดี๋ยวผมอยู่รอดูกับพี่ดีกว่า
ทำได้
เอออยู่นี่แหละ
เออ
เออ
ครับ
อ่ะให้เธอ
สองคนจะเป็นไงบ้างลูกงานตอนนี้
ครับก็ตอนนี้เพิ่งประกาศในวันสนั่นจอไปครับว่าเรากำลังจะมีผลงานซีรีส์ในปีหน้านะครับผมแล้วก็ ประกาศในปีนี้ไปแล้วว่าปีหน้าเราก็จะมีภาพยนตร์ด้วยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คอนเทนต์ออนไลน์ตลอดทั้งปีเลยครับ
อ๋อ เออก็คือปีหน้าได้เห็นหน้าเราเต็มๆสองคนเลย
ใช่ได้เห็นหน้าพวกเราสองคนเต็มๆตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
เอออย่างโปรเจกต์เพลงล่ะครับลูกยังจะทำกันอยู่ไหม
เรามีซีรีส์แล้วเนาะยังไงเพลง
แน่นอนครับเพลงน่าจะยังไม่ทิ้งแน่นอนครับยังไงก็ต้องฝากเพลงควบคู่ไปด้วยกับการทำซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์ครับ
อืม ครับผม
ของออฟโรดล่ะคะมีเพลงไหมครับลูกปีนี้
ก็เหมือนกันเลยครับเพราะว่าเราทำโปรเจกต์ด้วยกันแต่ว่าเพลงที่ปล่อยเป็น first solo single ของพวกเราก็สามารถไปฟังกันได้อย่างเช่นที่ต้าห์อู๋ก็เป็นเพลงเป็นไรไหมนะครับผมส่วนเพลงของผมเองก็คือเพลงง่ายๆนะครับไปฟังกันได้ใน
อ่า
YouTube วัน31นะครับ
เออนึกว่าจะลองแก้กันเป็นไปได้ไหมเป็นไรไหมนี่คือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
เอาไว้ถามตัวเองว่าเราเป็นอะไรไหม
เอาไว้ถาม จริง
เออเออเออ
ครับ
อาชีวิตตอนนี้เป็นยังไงคะงานโฟกัส
ชีวิต
งานยังไงบ้าง
โฟกัสงานเราก็ค่อนข้างทำงานด้วยกันทุกวันนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นโฟกัสในเรื่องของการไป fan meet ในต่างประเทศล่าสุดเราก็เพิ่งไปมาเก๊ามารู้สึกว่าเราเหมือนเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งรู้สึกว่ามีการตอบรับจากแฟนๆชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีคนไทยที่ตามไปถึงที่นู่นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบการตอบรับเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยครับ
เออ มีแฟนคลับต่างประเทศไหมตอนนี้
ครับมีครับ
มีครับมีไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเราเริ่ม
เริ่มต้นใช
เห็นแล้วเริ่มต้นแล้วเริ่มเห็นแล้วว่าแบบมีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับชาวจีนมีแฟนคลับชาวแบบมีละตินมีบราซิล
่ อ่า อืม
มีเมียนมามีเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยครับมี
เออ
ใช่มีฟิลิปปินส์
ลาวเราก็ รู้สึกว่าโหเรา มีคนรู้จักอ่ะเอาเป็นว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นก็หวังครับหวังว่าในที่เรามีแฟนคลับถึงแม้ว่าจะไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยปีหน้าเราก็คงจะทำแบบว่าเสิร์ฟแฟนคลับให้เผื่อเขามีความสุขแล้วมันจะมีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ ครับ อ่าใช่ครับ
ด้วยการไปเรียนภาษาเลย50ภาษา
นี่เขาพูดได้อยู่แล้วภาษาจีน
world tour นี่ อะอย่างเช่น
อย่างเช่น
อย่างเช่น
นั่น
สีเหลือง
สีเหลือง
Yellow
เอ
เออ
แต่ผมพูดได้ผมพูดได้จริงๆมีใจอยากจะแบบว่าเรียนแบบว่าฝั่งละตินสเปนอะไรอย่างเงี้ย
อ พูดได้อยู่แล้ว
เออเออ
ครับแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยแต่ว่าไม่มีเวลาว่าง
Hola เหรอ เออแต่
เออแต่ไม่เป็นไรเขาเป็นนักร้องเขาสามารถแบบพูดได้หลายภาษาอยู่แล้วแล้วก็เขาสามารถร้องเพลงได้หลายภาษาด้วย
เราคือไม่มีอะไรเลยเหรอเราให้เขาหมดเลยเหรอ
ไม่เราก็พยายามเราก็ถูๆไถๆไปแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้เติบโตไปเรื่อยๆครับ
อ่า
อ่ะออฟโรดพี่ถามหน่อยช่วงเวลาที่ผ่านมาเราให้กำลังใจพี่ชายคนนี้ยังไงบ้าง
เออ ให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ่า
กับเรื่องราวที่เขาเพิ่งเจอมา
ก็จริงๆเขาก็ผ่านเรื่องหนักๆมาหลายเรื่องครับกำลังใจก็คือการอยู่ข้างๆแล้วก็คอยแบบพูดว่าไม่เป็นไรนะแบบคอยทัก ไปในแชทนะบอกว่าเออวันนี้งานเป็นยังไงบ้างถามความราบรื่นว่าแบบเหนื่อยไหมพักผ่อนเยอะๆนะเราก็จะพิมพ์อาศัยการพิมพ์ไปเพราะเรารู้ว่าเขาไม่ค่อยว่างอยู่แล้วครับก็จะให้กำลังใจแบบนี้ครับ
ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงดีขึ้นมาบ้างยัง
คือจริงๆช่วงนี้แบบทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่าผมแบบอาจจะสภาพจิตใจย่ำแย่แต่ว่าในเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับผมอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่พอเจอปัญหาเราก็ต้องไปต่อ
ครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วผมเสียคุณพ่อไปเนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันมันเสียใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมยังมีครอบครัวมีแม่
อืม อืม
มีพี่สาวมีหลานมีพี่ชายแล้วเรารู้สึกว่ามันเหลือเราคนเดียวที่ต้องเข้มแข็งอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะมีบางเวลาที่เศร้าแล้วก็คิดถึงบ้างแต่ว่าทุกช่วงเวลาครับที่ได้ผ่านมาที่ได้โตมากับคุณพ่อเรารู้สึกว่าเราได้ให้ความรักไม่ได้เสียดายแล้ว เพราะว่ามัน
อืม
ทุกวินาทีอะครับเราบอกรักป๊าขนาดรูปสุดท้ายที่อยู่ในแชทก็ยังเป็นรูปที่ส่งรูปสุดท้ายให้ป๊า
อืม
เออ
มันเลยจากกันไปด้วยความรัก
อืม
ผมเลยคิดถึงแหละแต่ว่าไม่ได้อะไรอาวรณ์แล้วในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปให้ดีแค่นั้น
เอาใจเย็นจ้า อ่ะ เอาเรื่องงานก่อน อ่ะเป็นยังไงบ้างคู่เรามาร่วม